สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามแม่วาดพี่น้องญาติแม่วาดบอกเลขก่อนตายตัวเดียวหางเดียวพี่น้องห้องกับเพิ่นรับส้มเลยค่ะ ว่าเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ
บ่สำบาย
อืม
ออกโรงพยาบาลมาเพิ่นถูกเลขซุงวดเนาะ
แต่ เออแต่เลาบ่ค่อยเว้า เอ้าแต่เลานอนโรงบาลเนาะสองหนึ่งเนาะเลาออกโรงบาลแหมมันออกอันที่เลานอนเตียงแหม
เบอร์เตียง
เออแต่ไปถามเลาเลาบ่เว้าดอก
เลาบ่เว้า
บ่
บ่มีแต่ว่าให้แม่วาดเว้า
บ่ บ่แม่นเลาบ่เว้าดอกเดี๋ยวก่อนพ่อใหญ่ตายสิเว้าฟังพ่อใหญ่อยู่เรือนตายน้องเพิ่นน่ะอันตายก่อนสิตายเพิ่นบอกเลขนี่สามเจ็ดนี่แหม
บ่
เพิ่นบอกเลขสามเจ็ดมื้อวานตายมื้อวาน
เดี๋ยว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 ให้ตั้งโตดีๆเนี่ยเถอะอย่าฟ้าวเว้า
เอาเว้าให้ฟังซื่อมันค่ะมันม่วงนะจ้ะมันม่วงนะค่ะเด้อมันม่วงนะค่ะบอกเลข
หึ
เอามากินหนึ่ง
บ่เห็นแม่วาดก็เลยบ่จอด
อืม
เพราะว่างวดที่ผ่านมาบ่ได้มาสัมภาษณ์แม่วาดสาเหตุที่บ่ได้สัมภาษณ์เพราะมาหลายเที่ยบ่เห็นแม่วาดจักเที่ยเลยบ่ได้คลิปโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายบ่ได้คลิป
บ่อันซอย ลูกค้าเอฟ ซี ก็มามาเมื่อวานนี่ก็มา
บ่ค่ะ
มาซื้อของซอยก็มาถามหามาถามเลข
จ้า
แต่ว่าบอกเลขบ่ถูกโอ้ยมันเป็นตาถูกจักมื้อหนึ่งน่ะงวดนี้ล่ะสิถูกเพิ่นว่า
อ๋อ เอฟ ซี มาซอยอุดหนุน เอฟ ซี ก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนั่นล่ะมายามใดก็บอกเลขถูกบ่ถูกก็ซอยอุดหนุน
ถูกบ่ถูกก็มาถามเลข
คือได้ยินข่าวว่าอั่นคนบ้านแม่วาดตายบ่ค่ะ
แม่นอันพ่อใหญ่พ่อใหญ่ตาย
หนูได้ยินเขาเจ้าซาว่าเลาบอกเลขก่อนตายแม่นบ่
บอกเลขก่อนตาย
พ่อใหญ่แท้ๆเลยบ่
พ่อใหญ่แท้ๆเลยเป็น
เป็น เป็นเป็นหลานยาย
หลานยายเป็น แม่นลูกพี่ลูกน้องอัน
เพิ่นเพิ่นเป็นหยังคือตายแม่วาด
อันเป็นเป็นอ้ายพ่อของยายแหมอ้าย
แม่วาดเพิ่นหยังคือตาย
เลากระดูกผุ
อืมอายุเท่าใดแล้ว
เลากระดูก ไอ้บ่บ่รู้อายุเท่าใดลืมถามยาย
อืม
ลืมถามยายว่าอายุเท่าใดเพิ่นสิเผาวันเสาร์
อ๋อสรุปแล้วตายบ่ทันเผาอยู่นี่
บ่ทันเผาตายมื้อได้ตายวันวันอังคารนี่นี่ไปหาเพิ่นเดะว่า
ตายวันอังคารวันนี้วัน
อันว่าพ่อใหญ่
มื้อนี้วันพฤหัส
แม่น
เอาคือเอาไว้หลายมื้อแท้เพิ่นมีประกันหลายติ
บางบางวันอาทิตย์ เผาผู้หนึ่งอีกเผาผู้หนึ่งเมื่อวานนี้ตายตายซ้อนกันแหมเผาผู้หนึ่งเพิ่นก็เลยได้ไว้หลายมันมื้อนี้วันพระเดะ
อ๋อ อ๋อเผาเผาพร้อมกันบ่ได้ อ๋ออ๋อเลยเผาบ่ได้
เผาบ่ได้แม่น
จะเผามื้ออื่นบ่
เผาวันวันเสาร์
เผาวันที่สิบห้า
แม่น
ได้ยินว่าเพิ่นบอกเลขก่อนตายบ่แม่เพิ่นว่าจั่งใดแม่
อันที่แรกอันอันเอามื้อมื้อนั้นไปวันเสาร์เนาะไปวันเสาร์ไปหาเพิ่น
จ้า
ก็เลยไปอั่นไปเล่นนำเพิ่นเพิ่นนั่นก่อนเพิ่นสิตายเพิ่นเลยบอกเลข เพิ่นเลยว่า อั่น นางซื้อเอาเด้อ สามเจ็ด
บอกแม่วาดผู้เดียวนี่
แม่นกับสามสามเพิ่นว่า
อืมบอกสามเจ็ด
อั่นไปแม่น
กับสามสาม
แม่น
เพิ่นบอกว่าบนหรือล่าง
เทิงเพิ่น เทิงเพิ่นให้พร้อม เพิ่นบ่บอกบนบอกล่างเพิ่นบอกส่ำนี้
บอกแม่วาดคนเดียว
แม่นแม่น
บอกได้จักมื้อแล้วเพิ่นตาย
เลาบอกวันอาทิตย์ไปหาเพิ่นวันอาทิตย์เพิ่นตายวันอังคาร
อ๋อ บอกวันอาทิตย์บอกได้สองมื้อตายเลย
บอกแม่นเพิ่นตายวันอังคารบัดทีนี้ยายเฒ่ายายเฒ่าฝัน ฝันว่ารถหนูนี่หาย ทะเบียนรถมันสี่เจ็ดสามเจ็ดแม่นบ่
จ้า
ฝันว่าหายยายนั่งไห้น้ำตาย้อยปอกๆอยู่
อื
บัดทีนี้อั่น
ม
อั่น คนลูกค้าเลยถามว่ายายยายเป็นหยังจั่งนั่งไห้ อั่น อีวาดมันเอารถไปไสบุหาบ่เห็นมันหนีจากแม่ใดบุซั้นนั่งไห้นี่เด้ยายรถเจ้าจอดอยู่พู้นยายเพิ่นเลยเห็นรถ
ค่ะ อื
เพิ่นเลยดีใจความฝันนั่น
ม
อ่าทะเบียนรถมันสามเจ็ด
ทะเบียนรถ
สามเจ็ด
ถ้าหนูจำบ่ผิดมัน มันสี่สาม
สี่เจ็ดสามเจ็ด
เออ ฝันว่ารถหาย
แม่น
แม่แม่วาดเป็นคนฝันว่ารถหาย
คนฝันว่ารถหาย
ทะเบียนรถเป็น
งวดก่อนงวดก่อนเลาก็ฝันได้ห้าอ่า
สี่ สี่เจ็ด สามเจ็ด
งวดก่อนเลาก็ฝันว่าอั่น อั่นสี่ห้าเลาก็ได้ห้าสี่อยู่งวดก่อน
แม่แม่วาดเป็นคนฝันแม่นเนาะแต่ว่าเราบ่ยอมให้ถ่ายคลิปเนาะ
แม่น แม่นเลาอั่นเลาย้านเว้าผิดผิดถูกถูกแหมเลาเฒ่าแล้ว
ฝันว่ารถหาย
เลาว่าบ่ต้องบอกแม่นนทิยามาดอกมึงเว้าแล้วก็แล้วเลาว่า
อืม ให้แม่วาดเป็นคนเว้าแทน
อืม
ฝันว่ารถฝันว่ารถหายแล้วหาเจอมันบ่
หาเจออัน
ทะเบียนรถสามเจ็ดสี่เจ็ด
อัน อันเขาสิมาส่งของเขาเลยว่ายายรถเจ้าจอดอยู่พี้ยาย
เออสี่เจ็ดสามเจ็ด
แม่น
สี่เจ็ดสามเจ็ด
งวดนั้นมันออกสามเจ็ดเจ็ดแม่นบ่
อืมแม่นแม่น
ผู้ใดก็ถามว่าแม่วาดได้โต๊ดบ่ <laughs> บ่ได้ซื้อเนาะ
บ่ได้ซื้อ เอ้ามันคือตรงกันกับเลขอันที่พ่อใหญ่เพิ่นบอกเลขก่อนตายสามเจ็ด
เออ นั่นแหละบัดนี้
ตัวเดียวกัน
บัดนี้เอ้าอันยายมาบอกให้ฟังเดะ
จ้า
มื้อนี้เพิ่นบอกเราแม่นบ่
จ้า
อันวันวันอันอังคารวันพุธนี่ไปอั่นตลาดเลาเลยเว้าให้ฟัง
จ้า จ้า
เอ้ามันคือตรงกับทะเบียนรถเราแท้แม่
อื
จักแหล้วว่าซั้นว่า
ม ตรงกันเนาะ เป็นทะเบียนสี่เจ็ดสามเจ็ด
แม่น ยายฝันน่ะ
คันซื้อก็สิซื้อสี่เจ็ด
เออ บัดนี้หนูเลยว่าเอ้า
สามเจ็ด
มันคือตรงกับทะเบียนรถอันอันพ่อใหญ่บอกหนูนั่นเอ้าบัดนี้ยายเลยมาฝันว่ารถหายแหมเลาบอกแล้วเลาเลยมาฝันว่ารถหาย
อืม มันก็เลขตรงกันด้วยล่ะเนาะ
อืม
แม่แม่วาดฝันว่ารถหาย
อืม
ที่ว่าพ่อใหญ่น้องของยายน้องของแม่แม่วาดนี่บอกเลขก่อนตายพี่น้องเดี๋ยวนนทิยาสิสรุปทีละขั้นตอนเด้อค่ะ จะบ่ได้งงนะคะเอาทีละช่อง
ซื้อเด้อ
แม่วาดว่าซื้อเด้อค่ะ
ฝัน
อ่า
เอามาแม่มา
น้องน้องของแม่แม่วาดเพิ่นตายแล้วเพิ่นเพิ่นบอกเลขวันอาทิตย์เพิ่นมาตายวันอังคารบอกเลขก่อนตายเพิ่นบอกสามเจ็ดกับสามสามนะคะ ปัจจุบันตายแล้วยังไม่เผาจะเผาวันเสาร์นะคะ แล้วแม่ของแม่วาดนี่ถูกเลขแทบทุกงวดนะคะ งวดนี้เพิ่นฝันว่ารถแม่วาดหายทะเบียนสี่เจ็ดสามเจ็ดนะคะนนทิยาก็ตัดให้สี่เจ็ดกับสามเจ็ดกับเจ็ดสามเจ็ดนะคะ เลขอยู่ในนี่ตรงกันมันจะตรงกันสามเจ็ดกับเลขบอกเลขก่อนตายนะคะ น้องของแม่แม่วาดเพิ่นตายแล้วเพิ่นเอิ้นพ่อใหญ่นะคะนะคะ บอกเลขสามเจ็ดกับสามสามนะคะ เลขตรงกันสามเจ็ดนะคะ เลขตรงกันได้นะ บอกเลขก้นตายเป็นสามเจ็ดกับสามสามแม่ของแม่วาดฝันว่ารถหาย
อ่า
รถแม่วาดหายทะเบียนสี่เจ็ดสามเจ็ดอ่าตัดให้แล้วสี่เจ็ดกับสามเจ็ดเลขสามโตวเป็นเจ็ดสามเจ็ดมันก็ตรงกันกับสามเจ็ด
นั่นแหละเว้านำเพิ่น เว้านำเพิ่นพ่อใหญ่คือตรงกับทะเบียนรถหนูแท้เพิ่นซื้อเอาเด้อล่ะ
อืม
ซื้อเอาเด้อเพิ่นให้
เพิ่นป่วยอิหยังเพิ่นคือตายไวแท้
เออป่วยป่วยบ่ทันป่วยบ่พออั่นสองเดือนแหม
อาอายุเท่าใดก่อน อืมบอกเลขก่อนตายสามเจ็ดกับสามสาม
อืม
แม่แม่วาดฝันว่ารถหายทะเบียนสี่เจ็ดสามเจ็ดก็ตรงกันสามเจ็ดเนาะตัดให้แล้วเด้อพี่น้อง
มันตรงกันอืม
เอฟ ซี นะคะแม่วาดได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เพิ่น
ได้ได้ใบเดียว
ซื้อไว้ตัวใดสามเจ็ดบ่
สามเจ็ด
อืม
เอ้าคนแหละ สีเหลือง นี่เลยล่ะสีเหลืองมันให้
มันเหลือง มันเหลืองกับมันม่วง เพิ่นบอกให้แม่วาดซื้อหลายๆแต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าบนหรือล่าง
ได้ลอตเตอรี่ใบเดียว
บ่พ่อใหญ่ที่เพิ่นตายนี่แหมเพิ่นบอกให้ซื้อหลายๆเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนหรือล่างบ่
แต่แปดเจ็ดนางแน่แปดเจ็ดนาง
แปดเจ็ดมาแต่ไส
มาแตานีล่ะ
จั่งซี้แหล้วเว้าจนสิจบคลิปจั่งว่าแปดเจ็ดล่างเลขแม่วาดแปดเจ็ดบ่แปดเจ็ดล่าง
<laughs>
มีทั้งเลขฝันมีทั้งเลขบ่ฝัน
เอาอย่างกัน
จักหน่อยนี่เทศกาลขายดีนะเนาะ
แม่นสงกรานต์นี่มีหยังขายเบิด
เอาหยังมาขาย
แต่มันบ่ค่อยมีของเฮา
บ่ค่อยมีของเนาะ
มีหยังได้ขายเบิดสงกรานต์
สรุปเด้อค่ะในคลิปนี้นะคะแม่วาดอ่าน้องของแม่เพิ่นตายเพิ่นเอิ้นพ่อใหญ่นะคะบอกเลขก่อนตายบอกได้สองมื้อตายสามเจ็ดกับสามสามนะคะแม่ของแม่วาดฝันว่ารถแม่วาดหายทะเบียนสี่เจ็ดสามเจ็ดนะคะก็เลขก็ตรงกันนะคะส่วนตัวแม่วาดเพิ่นมักเลข แปดเจ็ดนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
มื้อนั้นไปจอดรถ จอดรถอยู่ข้างทางเนาะ ก็สิไปเก็บผักขี้เหล็กนี่ล่ะ
จ้า
จอดรถไว้บัดนี้เลยเลยนั่งเล่นเฟซเล่นโทรศัพท์เล่นไปเล่นมา บัดนี้ก้อขาขึ้นงูแหม งูแหมมันโดคอขึ้น
งูมาแต่ไส
บ่รู้มาแต่ไสแหมรวยรวยรวยมา อันเลยได้ยินเสียงเลยก้มเบิ่งอ้าวโดคอสิมาสายขาแหม นั่งอยู่อั่นท้ายรถอีแดงแหม รถ
ท้ายรถคันนี่
แม่น
ทะเบียนสี่เจ็ดสามเจ็ดนี่
แม่น
เอ้า
ยกยกคอขึ้นมาหาเราแหม สีทองเดะงู
งูขึ้นรถติ
เว้า เว้าให้แฟนฟังมันกำลังสิสิโดขึ้นบัดนี้เราเลยว่าโอ๊ยงูตัวนี้เราพอท้วงเลยหมอบลงถอยแหมงูถอยหลังถอยหลังถอยหลังไปแหม
งูตัวใหญ่บ่
ตัวบักใหญ่
เอ้า
เท่าไม้ไผ่นี่ไม้อันนี้นี่
เอ้า คันแม่นคนบ่อยู่หันขึ้นรถเด้เนาะ
แม่นเอาไม้แข้งซ้ายออก
อืมบ่แม่น
อันที่แรกนั่งหย่อนขาจั่งซี้ล่ะหย่อนขาจั่งซี้ล่ะ
อื
คิดจั่งใดบุเอาขาขึ้นมาอั่นขัดสมาธิ
ม เออๆ
บัดทีนี้ได้ยินเสียงเอ้าคือจั่งมีคนบอกว่าอิหยังนี่ คาแต่เล่นโทรศัพท์แหมก้มเล่นโทรศัพท์เลยก้มมาเบิ่งงูโดคอขึ้นมา
อื
โอ้งูงู
ม ดีเพิ่นบ่ได้กัดแม่นบ่
ไปไปไผไปมัน
บ่มีพิษ งูบ่มีพิษ
ไปไผไปมันเด้องูสิงไปไผไปมันเด้อว่าซั้นว่าถอยดากเด้งูสิงตอนถอยดากไปเว้าแฟนฟังแฟนว่างูสิง
โอ้โอ้งูสิง
มันสีทองงูสิง คันงูเห่ามันก็สิแผ่เพิ่นว่า
อืม แม่นอันนี้มันบ่ได้แผ่แม่เบี้ย
บัดนี้บัดนี้ไปไผไปมันเด้อเพิ่นถอยดากเดะถอยดากถอยดากถอยดากไปเดะบ่ได้แล่นเดินหน้าเดะงูน่ะ
ถอยถอย
ถอยถอยถอยไปเดะ
ถอยไปเลยแสดงว่า
แม่น
บ่แม่นเพิ่นอยากขึ้นรถบ่
อืม จักแหล้ว ก็นี่เด้อั่น อั่นสามหกก็เลยเขียนไว้ สามเจ็ดสามหก
สามหกเลขถอยบ่
อืม
เลขรถ
ย้านมันถอยลงเป็นเลข <laughs> หก
เลขรถก็ซื้อขึ้นซื้อลงเด้อพี่น้องแม่วาดว่าเลขรถก็ซื้อสามหกนำ
เลขรถเออ เลขเลข เลขนี่ชอบขึ้นชอบลงนี่เลขหนูน่ะ
สรุปมีส่ำนี้เนาะ ขากล้องก็สิล่ม
อืม
แม่วาดฝันหน่อยๆ
ไปหาซื้อเลขสามหกมีแต่ว่าเลขอั้นเลขอั้น
แม่วาดฝันว่าซั่นแม่แม่วาดฝันว่ารถแม่วาดหายทะเบียนสี่เจ็ดสามเจ็ดงูจะขึ้นรถกับรถคันเดียวกันนี่ล่ะพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะ
โดคอโดคอขึ้น
เพิ่นมัก สามเจ็ดเลขพ่อใหญ่บอกเลขก่อนตายก็สามเจ็ดสามสามนะคะเลขแม่วาดมักส่วนโตเพิ่นแปดเจ็ด ตัดให้ทุกช็อตแล้วนะคะ
ไปทำเลยค่ะ
คันแม่นคนบ่อยู่หันขึ้นรถแน่เนาะงูเนาะ
แม่นสิขึ้นรถโดคอโดคอขึ้นเนาะ
อืมก็เป็นรถคันเดียวนี่เด้อพี่น้องงูสิขึ้นรถกับสี่เจ็ดสามเจ็ดนี่นะคะ
อันใกล้สิฮอดใกล้สิฮอดขาเราแล้วขัดสมาธิ โอ้งูเอ้างูมาแต่ไสวะ ข้างทาง
อ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่วาดนะคะ